ช่วงนี้ก็มีเงินทุนไหลออกอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มากมายอะไรมากนะครับไม่ได้เป็นประเด็นปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ ให้อัตราแลกเปลี่ยนของเรามีความยืดหยุ่นอยู่แล้วนะครับ ในขณะเดียวกันแล้วก็คอยดูว่าการเปลี่ยนแปลงอันนี้เนี่ย รวดเร็วเกินไปหรือเปล่าจนกระทั่งจะกระทบเศรษฐกิจของเราหรือไม่ ถ้าเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนี่อาจจะรวดเร็วเกินไป แล้วก็อาจจะกระทบเศรษฐกิจของเราหรือว่ามีลักษณะที่อาจจะ แตกต่างไปจาก พื้นฐานเศรษฐกิจของเราเนี่ยแล้วก็มีเครื่องมือเพียงพอนะครับที่จะดูแล เสถียรภาพ ของ อัตราแลกเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับ แน่นอนที่สำคัญมากก็คือเรื่อง ระดับเงินสำรองของเราเวลานี้ก็อยู่ในระดับที่ ค่อนข้าง มั่นคงนะครับ ที่สามารถที่จะดูแลเรื่องนี้ได้ ไม่ได้มีความเป็นห่วงอะไรความจริงในเชิงเปรียบเทียบถ้าเปรียบเทียบกับสกุลเงินต่างๆในภูมิภาคนี้หรือว่าสกุลเงินของคู่ค้าคู่แข่งของเราเนี่ย ระดับการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยก็อาจจะถือได้ว่าอยู่ในระดับปานกลางนะครับ ไม่ได้ มากหรือน้อยไปกว่ากลุ่มของเราเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องคอยติดตามอยู่นะครับเพราะว่าเวลานี้ตลาดการเงินก็จะเห็นว่า มีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับเวลานี้มันก็เป็นปรากฏการณ์ ธรรมชาติในตลาดการเงินที่ พอข่าวคราวในเศรษฐกิจใหญ่อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยไปในทางว่าเขาจะฟื้นตัวเนี่ย พวกดอกเบี้ยระยะยาวของเขามันก็เหมือนกับขยับตัวขึ้นใช่ไหมฮะ แล้วก็ คนก็เหมือนกับว่าบางทีเงินที่เคยมาลงทุนเอาไว้เขาก็อาจจะกลับไปลงทุนในบ้านเขา ประกอบกับว่าเวลานี้ก็อาจจะมีบาง บางประเทศเนี่ยซึ่งก็ มีการเปลี่ยนแปลงของพวกอัตราแลกเปลี่ยนค่อนข้างเร็วนะฮะ ประเทศอื่นนะฮะไม่ใช่ประเทศเรา พวกข่าวคราวต่างๆบางทีมันก็อาจจะมามากระทบบ้างแต่สำหรับกรณีประเทศไทยเนี่ยคิดว่า พื้นฐานยังยังค่อนข้างดีนะครับ ไม่ว่าจะดูเรื่องของดุล บัญชีเดินสะพัดของเรา ดูเรื่องของ ระบบสถาบันการเงินของเรา ดูเรื่องระดับของ เงินสำรองของเรานี่ก็คิดว่าอยู่ในระดับที่มีความมั่นคงนะครับไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ สิ่งที่เราต้องพยายามทำขณะนี้ก็คือพยายามชี้แจงกับผู้ลงทุนว่า emerging market นี่มันไม่ใช่เหมือนกันหมดนะครับ ที่เป็นความเสี่ยงก็คือว่าเขาอาจจะไปเหมารวมว่าเหมือนกันหมด ที่เราอยากเห็นก็คือการวิเคราะห์ แยกแยะนะครับว่า เป็นอย่างไรในแต่ละเศรษฐกิจนะครับมากกว่าที่จะเหมารวมนะครับ